เองก็ไม่ค่อยสบายอยู่ด้วยแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
เป็นเป็นเป็นโรค
หัวใจ
โรคหัวใจใหญ่ใส่ยังใส่สามเส้น
หัวใจ เออเออเออ
แล้วก็มีม้ามข้างเดียว
มีม้ามข้างเดียว
หรืออุบัติเหตุ
ไม่ตัดม้ามทิ้งม้ามในตัวแม่มีชิ้นเดียว
ครั้งหนึ่ง
ครับ
ตัดทิ้งแล้ว
เพราะว่าเคยเกิดอุบัติเหตุเงี้ยนะฮะ
ครับครับ
ค่ะ
ก็ให้กำลังใจนะครับทั้งคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็ขอบคุณคุณปวีณาด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณค่ะคุณอ๊อฟ
เดี๋ยวทีมข่าวเราตามกันต่อนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับส่งกำลัง
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใจนะครับ คุณผู้ชมครับช่วงเวลาต่อไปแขกรับเชิญท่านต่อไปรอเราอยู่แล้วนะครับช่วงเวลาของ GMMO Shopping นะครับมีสินค้าดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆมาฝากกันนะครับแต่ว่าจะเป็นอะไรติดตามจากคุณเดียนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณออฟนี่อ่านข่าวบ่อยอ่ะบางทีแบบหงุดหงิดไหมเราเจอสมาร์ทโฟนที่มันอืดๆหรือว่าตัวหนังสือตัวเล็กๆจอเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อยากเห็นเต็มเต็มตา
ใช่เพราะคุณต้องอ่านข่าวบ่อยถูกไหมคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะเช่นเดียวกันรู้เลยว่าคุณผู้ชมเองก็อยากได้สมาร์ทโฟนที่จอใหญ่ๆเห็นแบบสะใจสเปคแรงแต่ว่าราคาไม่แรงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้ไปฟังจากลี่เล้งเลยค่ะสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้ววันนี้นะคะสมาร์ทโฟนเนี่ยเหมือนจะเป็นอวัยวะที่ สามสิบสาม ของเราอยู่แล้วเพราะไม่ใช่แค่โทรเข้าโทรออกแล้ว
จริง
เราใช้ในเรื่องของการอัปเดตโซเชียลต่างๆ ตั้งกลุ่มไลน์คุยกันดูละครคุณธรรมอย่างนี้ หรือ
<laughs>
แม้กระทั่ง ไอ จี Facebook TikTok และใครก็ตามที่ชอบดู YouTube แล้วก็ในเรื่องของแบบ Netflix มันมีอยู่ในโทรศัพท์มือถือหมดเลยรวมไปถึงแอปธนาคารต่างๆ
ค่ะ อืม
ถ่ายรูปอัพลงโซเชียล
ค่ะ
คือเป็นเสมือนกระเป๋าสตางค์ก็ได้
จริง
ทั้งหมดนี้ทุกคนค่ะเลยคนโอ้โหทำได้หมดเนี้ยสเปคมันต้องเป็นหมื่นๆแน่เลย
นั่นสิ
ไม่จ้ะวันนี้ลี่เลงเลือกมาให้แล้ว Yes Phone นะคะ C สิบเอ็ด ตัวนี้ราคาแค่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
ฮะ
ทำได้เหมือนที่เป็นหมื่นๆเขาทำกันและที่สำคัญโปรโมชั่นวันนี้นะคือไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม
ค่ะ
พี่เดียค่ะมันมาครบเซตวันนี้แค่เลือกสีเรามีสามสีให้เลือกทั้งสีดำสีม่วงแล้วก็สีทองแบบนี้เลือกสีเสร็จแล้วสิ่งที่ไม่ต้องเลือกคือมีของแถมให้ฟรีไม่ว่าจะเป็นเคสกันรอยฟิล์มกันรอยก็มีให้
โอ้ อืม ค่ะ
และหูฟัง Small Talk ที่ชาร์จแบตครบหมดเลย
เฮ้ยครบเลย
ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วไม่ต้องจ่ายหลักหมื่นจ่าย สองพันสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นจอชัดสเปคแรงและรับประกันศูนย์ไทยอีกหนึ่งปีเต็ม
โอ้ รับประกันอีกด้วยหนึ่งสองห้าสองคุณผู้ชมนี่ตกใจมากสมาร์ทโฟนอะไรทำได้ทุกอย่าง สองพันสองร้อยเก้าสิบ
แล้วมีแค่ร้อยเซตนะคะอะไรนะออกไปแล้วนะโอ้โหเป็นสิบเซตแล้วทุกคนไม่น่าเชื่อว่าเร็วมากจริงรีบกดมาได้เลยหนึ่งสองห้าสองและดีไซน์คือสวยมาก
ค่ะ จริงลี่เลงพี่อยากรู้ว่าจริงๆแล้วสามสีเนี้ยสีไหนที่แบบมาแรงสุดๆไปเลย
โอ้ อ่ะจริงๆนะให้เทียบสีอีกรอบหนึ่งก็ได้เพราะว่าสีที่มาแรงนะเมื่อเช้าโซเอากันไปเลยคือสีม่วง
เออ จริงป่ะ
สีม่วงโซเอาไปแล้วเมื่อเช้าตามด้วยสีทองและสีดำ
ค่ะ
เพราะนี่คือสี basic สีทองดูหรูหราสีดำ
อ่า
basic อยู่แล้วแต่ว่าสีม่วงคือโดดเด่นไม่ซ้ำใครเลยนะคะที่สำคัญดีไซน์สวยมาก
ใช่ อ๋อ ค่ะ
คือด้านหลังว่าสวยแล้วใช่ไหมเป็นแบบเล่นแสงเล่นสีสวยๆแบบนี้
เออเขามีลาย
โมดูลกล้องคือวางไว้อย่างดูดีมากแต่ถ้าดูด้านข้างทุกคนค่ะปุ่มกดด้านข้างคือบางและเพียวเอานิ้วชี้ทาบจ้ะ
อืม อุ้
นิ้วชี้ลี่ใหญ่กว่าด้านข้างโทรศัพท์
นิ้วเออนิ้วชี้บังเลยอะ
มันคือสามารถหยิบใช้งานได้ง่ายกดปุ๊บเปิดปั๊บแล้วเป็นแบบทัชสกรีนแบบนี้
ลื่นไหลเลย
ใช่จะโซเชียลต่างๆ TikTok Facebook ไอ จี กลุ่ม ไลน์ หรือแอปธนาคารแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้นะคะหรือจะแอปเรียกอาหารส่งของก็รวมอยู่ในสมาร์ทโฟนที่สำคัญรุ่นนี้จะเน้นในเรื่องของความคมชัด
ค่ะ เออ
เนี่ยไปถ่ายลงถ่ายรูปที่ไหนก็ใช้เครื่องนี้
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งคลิปวิดีโอ
โห
ให้ดูคลิปวิดีโอก่อนเลย
อุ้ยสีแบบ
สดไหม
ใช
ส่ดใสสวยงามไม่สะดุด อันนี้คือสเปคแรงที่เราจัดมาให้ใน Yes Phone
ไอ้นี่มันเธอนี่อยู่ในนั้นนะ
สี่สิบเอ็ด ใช่ จะบอกว่าถ่ายลงถ่ายรูปเนี่ยลี่ก็ใช้เครื่องนี้หมดเลยเห็นไหม
โอ้โห
ก็คือสีสันน่ะอาหารน่ะคือสดใสน่ากินมากเลยทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้โปรโมชั่นจ้ะ
โอ้โหสีสดมาก ค่ะ
โปรโมชั่นลี่ย้ำนะว่าทุกคนฟังแล้วโอ้โหทำได้ครบขนาดนี้เป็นหมื่นแน่เลย ไม่วันนี้ให้ราคาพิเศษจริง สองพันสองร้อยเก้า สองร้อยเก้าสิบ ได้ครบหมดเลย ทั้งตัวสมาร์ทโฟน ทั้งเคสกันรอยฟิล์มกันรอยหูฟัง small talk
ค่ะ
สายชาร์จแบตก็มีให้และที่สำคัญลดราคาเยอะขนาดนี้ไม่ต้องจ่ายเป็นหมื่นจ่าย
อืม
สองพันสองร้อยเก้าสิบ รับประกันศูนย์ไทยอีกหนึ่งปีเต็ม
ค่ะ
ไม่ต้องกังวลเลยนะคะย้ำก่อนอะไรอะ
อุ๊ย เอาแล้วตอนนี้แต่ละสีนะนับถอยหลังแล้วจ้ะสีสีม่วงเหลือแค่สิบเท่านั้นค่ะใช่สีทองเหลือสิบสามและสีดำเหลือสิบห้าค่ะ
ยังไง อ๋อ โห ใช่แล้วบอกแล้วนะว่าหมดแล้วหมดเลย อันนี้ลี่ไม่ต่อเวลาลี่ไม่มีเติมเซตใดๆแล้วนะคะ เพราะราคาจริงทุกคนสเปคแรงๆแบบนี้ทุกคนต้องจ่ายกันเป็นหมื่น
ค่ะ
วันนี้ให้จ่าย สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท และส่งฟรีทั่วประเทศรีบโทรตอนนี้นะคะ หนึ่งสองห้าสอง และถ้าพูดถึงเรื่องของการถ่ายรูป
ดูดีมันดูหรูหราไฮโซ
ใช่พี่เดียแล้วถ่ายรูปคือเดี๋ยวนี้ใครๆก็ใช้มือถือถ่ายรูปในการอัพโซเชียล
อ่ะ ค่ะ
แล้วเนี่ยรีบบอกเลยนะไปทะเลก็ใช้เครื่องนี้ถ่ายหน้าชั้นหลังละลายหน่อยๆทำได้หน้าตึกแกรมมี่ก็ใช้สิ่งนี้เลย
จริงปะ เออ โห เฮ้ยสีมันสดมากชอบมากอ่ะ
ใช่ไปเที่ยวญี่ปุ่นน่ะเห็นไหมก็คือไม่ต้องพกกล้องใหญ่แล้วทุกวันนี้เราถือแค่โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยแหละถ่ายได้ทุกที่ถ่ายปุ๊บก็อัพลงโซเชียลได้เลยหรือแม้กระทั่งคลิปวิดีโอเนี่ยโชว์กี่ทีก็ภูมิใจ
จริง อุ้ยนี่สีมันแบบสดแบบ
เพราะมันสดแล้วมันก็คือลื่นไหลไม่สะดุดบางคนเล่นเกมบางคนดู Netflix บางคนชอบดูละครคุณธรรมนะ หรือแบบบางคนแบบเวลาเล่นไลน์หรืออะไรเงี้ยยิ่งหน้าจอใหญ่
<laughs>
หกจุดสอง นิ้วแบบเนี้ย
ค่ะ
มันสามารถมองเห็นตัวหนังสือชัดไม่ต้องเพ่งไม่ต้องเล็ง
อืม ค่ะ
หรือจะวิดีโอคอลกับลูกหลานกับคนที่เรารักหรืออยากจะซื้อเป็นเครื่องสำรองให้เด็กๆคุณหนูอย่างเงี้ยก็คือซื้อได้เลยไม่ต้องกลัวเฮ้ยราคาเป็นหมื่นแล้วเดี๋ยวดูแลรักษาไม่ได้
เออ ค่ะ เออสองพันสองร้อยเก้าสิบ
สองพันส สองร้อยเก้าสิบ แต่ทำได้เหมือนกัน แล้ววิดีโอคอลชัดๆแบบนี้อยู่ใกล้ไกลกันยังไงก็คือติดต่อกันได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
เอาแล้วคุณผู้ชมตอนนี้เหลือ สิบสอง เซตสุดท้ายแล้วค่ะ
ว้าย ไม่ต่อเพิ่มนะไม่มีให้เพิ่มนะคะหมดแล้วหมดเลยจริงๆย้ำสีนิดนึงนะให้เลือกได้เลยสามสีนี้นะไม่ว่าจะเป็นสีม่วงนะคะสีม่วงตอนนี้เหลือน้อยสุดเลยหรือจะเป็นสีทองที่ดูหรูหรา
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
แต่ถ้า basic ตลอดกาลก็คือสีดำได้นะคะ
ใช
ย้ำเลยว่าวันนี้สามสีนี้ไม่ว่าจะสีไหนคุณได้ของแถมเหมือนกันเคสกันรอยมีให้ฟิล์มกันรอยมีให้หูฟัง
่ ค่ะ
Small Talk มีให้สายชาร์จมีให้และย้ำในเรื่องของการรับประกันหนึ่งปีเต็มศูนย์ไทยด้วย
ค่ะ
มีคนดูแลตลอดเวลาแน่นอนนะคะโทรตอนนี้เลยไม่ต้องจ่าย ห้าหกพัน ไม่ต้องจ่ายเป็นหมื่นจ่าย สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะรีบโทรได้เลยหนึ่งสองห้าสองค่ะ
ใช่ หรือว่าได้ของก่อนแล้วค่อยจ่ายตังก็ยังได้เนาะ
ไม่ต้องโอนตังก่อนก็ได้นะรอของไปถึงหน้าบ้านก่อนเช็คของเรียบร้อยว่าได้ของแน่นอนแล้วค่อยจ่ายเงินก็ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครเงินเดือนยังไม่ออกยังรู้สึกยังหมุนเงินอยู่ไม่เป็นไร
เออ จองสิทธิ์จองสิทธิ์
จองสิทธิ์ตอนนี้หนึ่งสองห้าสองแล้วสั่ง
มา
Yes Phone ได้เลยนะคะอะไรอ่ะ
ว้ายตอนนี้สีสีม่วงเหลือเหลือสามเซต
เฮ้ย สามเครื่องสุดท้ายทุก่คนไม่ได้ล้อเล่นนะอันนี้รีบบอกเลยว่าไม่ต่อเวลาแล้ว
ใช ไหนในหนึ่งเซตมีอะไรบ้างลี่เล้งอีกที
ย้ำรอบสุดท้ายนะคะหนึ่งเซตจะได้ทั้งตัวสมาร์ทโฟนแบบนี้หน้าจอ
ค่ะ
หกจุดสอง นิ้วใหญ่ๆภาพชัด
เออ
สีชัดถ่ายรูปดีอัพลงโซเชียลได้เลยและมีเคสกันรอยมีฟิล์มกันรอยให้หูฟัง
ค่ะ เออ
Small Talk และสายชาร์จครบเซตรับประกันศูนย์ไทยหนึ่งปีเต็มจ้า
นี่สุดยอดคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นับถอยหลังหวังว่าทุกคนซื้อทันจ้าถูกมากจริงๆ
ค่ะ
สองพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆ สมาร์ทโฟน สเปคแรงราคาไม่แรงจากลี่เล้งขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณออฟค่ะ ดูแบบนี้นี่คือเราสามารถซื้อไปให้ผู้ใหญ่หรือว่าลูกๆหลานๆได้เลยนะ สนใจไหม
ราคาดีมากนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อไปได้เลย